เราคงจะเห็นคลิปไปแล้วนะครับสำหรับการปล้นร้านทองนะครับที่โจร4คนนะครับมาเข้ามาปล้นร้านทอง แต่ว่าตัวเจ้าของนะครับสวนด้วยปืนลูกซองนะครับจนโจรเนี่ยต้องหนีไปนะครับ ก็เราก็เพิ่งมาเห็นรูปนะครับว่าปืนที่เจ้าของร้านทองใช้นะครับก็คือ benelli M4 นั่นเองนะครับก็ดูไปดูมาเนี่ยก็นึกถึง John Wick นะครับเพราะว่าปืนนี้ก็เป็นปืนที่ John Wick ใช้ในการถ่ายหนังนะครับก็ถ้าแบบนี้ครับก็แนะนำนะครับโจรนะครับหนีไปที่ Continental Hotel อย่างเดียวนะครับไม่งั้นเนี่ยโดนจอห์นวิคหรือว่าเจ้าของร้านทองเนี่ยตามล่าตายแน่นอนนะครับ อันนี้ก็ ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมถึง ยิงได้ดีขนาดนี้นะครับเพราะว่าเจ้าของร้านทองเนี่ยก็มีความสามารถในการยิงปืนนะครับได้แชมป์ยิงปืนมาด้วยใช้ปืนเป็นนะครับแล้วก็เลือกปืนได้ถูกต้องนะครับถูกตามสถานการณ์ คราวนี้นะครับก็สำหรับกฎหมายการป้องกันตัวเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าของร้านทองเพราะว่ามันก็มีบางมุมนะครับที่มีความเสี่ยงที่เจ้าของร้านทองเนี่ยอาจจะมีความผิดในฐานการป้องกันตัวเกินกว่าเหตุนะครับ คราวนี้ช็อตแรกเนี่ยคงไม่น่ามีปัญหานะครับแต่ว่าช็อตที่มีปัญหาเนี่ยก็น่าจะเป็นช็อตที่2ที่3นะครับที่ โจร4คนเนี่ยวิ่งหนีไปแล้วแล้วก็เจ้าของร้านทองเนี่ยก็ยังยิงนะครับอันนี้ถ้าว่ากันตามกฎหมายเนี่ยก็มีความเสี่ยงนะครับแต่ถ้าถามว่าเข้าใจได้ไหมนะครับเข้าใจได้มากๆเลยนะครับคือพูดตรงนะครับเป็นเราเราก็ยิงนะครับเอาให้ชัวร์ก่อนนะครับว่ามันไม่มีอันตรายต่อเรานะครับ ซึ่งก็ต้องสู้คดีกันต่อไปนะครับก็ว่ากันไปศาลตามที่ศาลตัดสินนะครับแต่ว่า ในมุมของประชาชนธรรมดานะครับเราก็คิดว่าเจ้าของร้านทองเนี่ยก็ทำถูกแล้วนะครับแล้วก็ควรจะมีสิทธิ์ในการป้องกันตัวนะครับ แต่ปัญหาคือศาลไทยเนี่ยจะคิดแบบนี้หรือเปล่านะครับศาลจะเข้าใจการป้องกันตัวในความเป็นจริงหรือไม่แล้วก็จะมีตรรกะที่เกิดขึ้นไม่ได้ในโลกความเป็นจริงมาใช้ในการตัดสินหรือเปล่าครับอย่างที่คดีที่ผ่านๆมาเนี่ยชอบจะมีกันนะครับเรื่องนี้ก็ค่อยๆดูกันต่อไป แต่ TF ก็คิดว่าการป้องกันตัวเนี่ยมันไม่ควรจะต้องสู้กันแบบยุติธรรมนะครับแบบในกรณีนี้คนมาทำร้ายเรานะครับเราต้องรอให้เราถูกยิงก่อนเหรอหรือจะถึงจะตอบโต้ได้นะครับหรือว่าถ้าเขามีมีดเนี่ยเราต้องวิ่งไปหามีดมาสู้กับเขาหรือเปล่านะครับทำไมคนป้องกันตัวเนี่ยไม่ได้รับสิทธิ์แห่งการป้องกันชีวิตของตนเองเป็นหลักนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แปลกดีเหมือนกันนะฮะ คือเรื่องนี้ก็เถียงกันมาหลายรอบแล้วนะครับก็ขี้เกียจจะเถียงกันใหม่นะครับเอากันว่าก็เป็นกำลังใจให้เจ้าของร้านทองนะครับก็ขอให้รอดทุกคดีนะครับแม้ว่าจะเหนื่อยหน่อยก็ตามนะครับเพราะเอาจริงๆเนี่ยคนที่ควรโดนคดีแล้วก็โดนหนักๆด้วยนะครับก็คือโจรที่มาปล้นเนี่ยเองนะครับเพราะว่านี่ก็ทำเป็นครั้งที่2ครั้งที่3แล้วนะครับไม่ได้สำนึกเลยนะครับทำครั้งที่ผ่านมาเนี่ยก็หนีไปพม่านะครับครั้งนี้ก็มาทำอีกนะครับไม่ดีเท่าไหร่แล้วนะครับที่เจ้าของไม่เป่าหัวเขานะครับเพราะอย่างฝีมือเจ้าของร้านทองเนี่ยถ้ากะเอาชีวิตเนี่ยรับรองไม่รอดสักคนเลยนะครับ วันนี้ก็มาสั้นๆนะครับก็มาเล่าให้ฟังนะครับก็ติดตามคดีนี้กันต่อไปนะครับแต่ก็เป็นกำลังใจให้เจ้าของร้านทองครับยอดเยี่ยมมากครับ